เดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ฟังในแต่ละเรื่องนะที่เราเจอกันในวันนี้บ้าง แล้วก็ในแต่ละประเด็นนะที่เราได้เจอมาจะได้เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะลงสนามมาราธอนหรือกำลังจะมาลงที่ลากูน่าภูเก็ตที่นี่ด้วยเนาะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับ
Let's count down.
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก five four three two one.
อย่างแรกต้องเล่าให้ฟังก่อนในปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนาะเรามาลงสนามมาราธอนที่นี่เนาะหลังจากที่เราจบ เอ่อ เอ ที เอ็ม ในช่วงสิ้นปีนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าร่างกายเราตอนนั้นค่อนข้างที่จะแบบพร้อมมากๆนะครับแล้วก็มาลงมาราธอนที่นี่ครับ Laguna Phuket Marathon นี่แหละ สุดท้ายครั้งนั้นเรา ดี เอ็น เอฟ ในกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ส่วนปีนี้เนี่ยเราลงในระยะมาราธอนเหมือนกันและมีระยะเวลาในการเตรียมตัวเนี่ยประมาณ ห้า เดือน ตั้งแต่แบบเดือนกุมภาอะไรเงี้ยครับแล้วรอบนี้ก็ ดี เอ็น เอฟ ในโลที่ ยี่สิบแปด ก่อนหน้านี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าคนที่กำลังจะไปมาราธอนเนี่ย มันมี เรื่องให้ต้องคิดอยู่แค่ประมาณ สอง เรื่องหลักๆครับ ผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะ สอง เรื่องหลักคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องของการซ้อมการเวทเทรนนิ่งเนี่ยอยู่ในเรื่องของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะต้องเตรียมเพื่อจะมามาราธอนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจิ๊บจอยมากเรื่องการกินเรื่องรองเท้าเรื่องชุดเรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากรู้เรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปดูในไลฟ์ก่อนหน้านี้ได้ครับที่ผมที่ผมไลฟ์ไว้เรื่องของการเตรียมความพร้อมนะในการที่เราจะมา LagunaPhuketMarathon ในครั้งนี้ผมพูดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ยาวมากเลย เราเริ่มซ้อมจริงๆคือเดือนกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาเต็มที่คือ ห้า เดือนนะครับ ประมาณประมาณประมาณ ห้า เดือนกลมๆ ที่จริงไม่ถึงประมาณ สี่ เดือนกว่าๆนี่แหละครับ กุมภามีนาเนี่ยมีเรื่องของฝุ่น เมษาพฤษภาพฤษภาฝนตกนะก็ ทำให้ตารางซ้อมของเราเนี่ย mileage ที่ผมเก็บได้เนี่ยเราเก็บได้แค่ ยี่สิบห้า กิโล ยี่สิบห้า กิโลนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันนี้ที่เรา ดี เอ็น เอฟ เนี่ยเราก็ ไหวแค่ที่เราซ้อมมาคือ ยี่สิบห้า กิโลครับ ไม่สามารถลากจาก ยี่สิบห้า ไป สามสิบ ได้
ตะคริวขึ้น โอ้ยเจ็บ ตะคริวขึ้นเว้ย ใช่ตะคริวขึ้น เห็นไหมถนนเอียง โลที่ยี่สิบห้าครับ
เราเลยเลือกที่จะเดินในตั้งแต่กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด แล้วก็ยอมหยุด
โลยี่สิบเจ็ดครับ ขึ้นเขาอีกแล้ว กูไม่ไหวแล้ว เชี่ย โอ้ยอมแล้ว จริง ไม่มาอีกแล้วที่นี่
อย่างแรกเลยที่โค้ชบอกผมไว้เต็มที่เลยคือซ้อมให้ถึง ซ้อมให้ถึงหมายความว่าไงหมายความว่า สามสิบห้าไหมสี่สิบไหมหรือสี่สิบสองเลยในใจผมนะคือสี่สิบสองเลยเหมือนกับตอนที่เราไปมาราธอนแรกอย่านับบางแสนปีที่แล้วนะครับที่เราไม่ได้ซ้อมอะไรลงวิ่งเนี่ยอันนั้นคนละเรื่องนะ ตอน เอ ที เอ็ม ที่ที่ผมไปครับคือซ้อมถึงก็คือซ้อมแบบสี่สิบนะครับแล้วอีกสองโลก็เดินได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นซ้อมไม่ถึง ซ้อมให้แตะถึงระยะที่ควรจะเป็นในการซ้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ในระยะที่ที่คุณซ้อมมาเช่นบางคนบอกว่าซ้อมสามสิบห้าไหม ในมุมผมนะสี่สิบเพอะ ไปซ้อมสี่สิบดีกว่าแต่ว่าถ้าใครที่ ลง สนามมาราธอนจบมาหลายครั้งแล้วเนี่ยเขาอาจจะซ้อมแค่แบบสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงอะไรเงี้ยครับซ้อมสามสิบพออะไรเงี้ยครับ เพราะผมมั่นใจว่าคนที่ผ่านระยะสามสิบมาเนี่ยคุณสามารถลากไปต่อได้ เพราะฉะนั้นหลายๆคำถามนะว่า นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผมมองว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยครับมันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะพาให้คุณจบมาราธอนมันคือเรื่องของวินัยและการซ้อมมันไม่ใช่ มีวินัยแค่เฉพาะในสนามแข่งอย่างเดียวสนามแข่งมันเป็นแค่ execution ที่คุณจะต้องเอาจาก การซ้อมไปลงปฏิบัติจริงแค่นั้นเองครับคุณมีเวลาเต็มที่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงบางคนเร็วกว่านั้นสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่า ความเข้มข้นของการซ้อมหรือความเข้มข้นของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันมีส่วนสำคัญที่สุด
ปกตินั้นก็จะไปด้วย
ต่อมามาเล่าเรื่องสนามในวันนี้บ้างดีกว่าครับ สนาม LagunaPhuketMarathon เนาะ คือ ต้องบอกไงระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรอะจุดกลับตัวมันอยู่ที่อุทยานสิรินาถนะครับตรงใกล้ๆสนามบินนะครับเราออกจากทางลากูน่า ลากูน่าภูเก็ตเนาะแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ถลางเพื่อจะไปตัดเส้นเส้นด้านหลังของถนนถนนเมนถนนเส้นเส้นหลักเพื่อจะไปสนามบินนะครับช่วงกิโลเมตรที่อ่าหนึ่งถึงสิบ นะหนึ่งถึงสิบเลย ยังอยู่ใน ในเขตชุมชนอยู่นะไม่มีเนินไม่มีเขาไม่ไม่มีทางที่โหดมากครับเราสามารถที่จะทำความเร็วกับช่วงเวลานี้ได้แบบเต็มที่เลยเพราะแล้วคุณวิ่งชิวๆสบายๆแต่ในระยะมาราธอนเนี่ยโอเคคุณอาจจะต้องวิ่งตามเกมหน่อยอย่างวันเนี้ยผมวิ่งตามเกมเลยนะครับอยู่ กับพยายามที่จะเกาะ pace แปดถ้วน เพราะว่าเราไม่ได้กะจะมาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเราเราไม่ไหวอยู่แล้วเนาะเราก็พยายามที่จะเกาะอยู่ pace แปดถ้วนในช่วงของสิบโลแรก ซึ่งก็ทำได้ตามเกณฑ์ครับ พอถึงประมาณโลเจ็ดเราเราเจอพี่ pacer หกชั่วโมงนะ pacer หกชั่วโมงเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งตามเรามาละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอถึงสิบโลแล้วเราก็รู้สึกว่าเจ็ด แปด เก้าเนี่ยเราก็พยายามวิ่งกับพี่ pacer หกชั่วโมง พอเลี้ยวซ้ายตัดเข้าถนนเส้นในเพื่อจะวิ่งไปที่สนามบิน ตรงนี้มันคือจุด คือมันคือสิบโลเนี่ยมันจะเป็นจุดตัดระหว่างฮาฟมาราธอนกับ full มาราธอน half เลี้ยวซ้ายใช่ไหมแล้ว full เลี้ยวขวาเพื่อจะวิ่งไปที่ตรงเอ่อเพื่อจะวิ่งตัดไปเพื่อจะไปสนามบินนะครับ
ไหนเนี่ย YouTube เนี่ย
วิ่งยังไงให้อ้วนครับ
อ๋อ
มีไง อ่าเจอแล้วเห็นมันเด็กมาเด็กเฟซอยู่
จำได้ ยังไม่อ้วน
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเนื้อฝากตัวนะครับ
ครับผม
ไปค่ะ
อย่าอย่าอย่าให้แตกเหมือนเมื่อกี้นะครับ ไม่เอานะครับ
ชั่วโมงเชียงสุด
โอเค
เมื่อกี้ได้พลังแตงโมไป
อ๋อโอเคได้ครับพี่ ไปด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะมีลูกค้าเยอะตอนที่เราจะขึ้น
ก็คือก็คือเกาะไปทางศูนย์ไปก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวว่ากัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเร็วกว่านั้นเดี๋ยวมันจะลำบาก
เย็นร้อนนะ
ใช่ใช่ไหมครับพี่ เดี๋ยวเร็วกว่านั้นมันจะลำบากใช่ไหมครับพี่วิโรจน์ครับ
อ้ายรู้ชื่อเราอีก
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาเรียกไงผมก็เลยจำได้
ถ้าเป็นเจนี่
ก็คุณอยู่หลังเวทีเนี่ย
เทสแบบชวนคุยได้ตลอดทาง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือประมาณโลสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันคือทางเขา เขา เขามีเขาเล็กเขาใหญ่ เขา เขาเล็กแล้วก็เขาสูง แล้วก็ถนนเนี่ยมันจะเป็นเนินซึมตลอดทาง จนถึงประมาณโลสิบแปดถึงโลสิบเก้าครับ ก่อนเลี้ยวเข้าอุทยานสิรินาถนะครับ ตรงข้างๆสนามบินนะครับ เราวิ่งกับ pacer พี่ pacer ไปได้ประมาณหนึ่งครับ ผมจำช่วงกิโลเมตรไม่ได้น่าจะประมาณ สองถึงสาม โล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพี่ pacer เขาโอเคเขาต้องคุมเวลา เขาต้องคุมเวลาอยู่ที่ประมาณ แปดสองศูนย์ ถึง แปดสามศูนย์ ครับ เขาต้องคุมเวลา เนินเขาดันเนินครับ เขาเขาดันเนิน ส่วนเราไม่ไหวครับ เราก็เลยแบบเออพี่ไปเถอะ คือคือถ้าพี่คือเราอาจจะไม่ได้ซ้อมเนินเนินมาด้วยไงเราก็บอกบอกพี่ว่าพี่ไปเถอะ เราก็เลยบอกพี่เขาพี่พี่ไปเถอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอนตอนลงเนี่ยเดี๋ยวผมสปรินต์ลงเองอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยบอกพี่เออพี่พี่เขาก็ต้องคุมเวลาอยู่แล้วนะแปดสองศูนย์ถึงแปดสามศูนย์นะครับแต่เวลาดันเนินเขาก็ยังดันเนินอยู่ ดูมาดูนาฬิกานะโหพี่เขาดันเนินแบบแปดหนึ่งศูนย์คือเราไม่ได้เคยซ้อมดันเนินมาขนาดนั้นนะครับ
เดินก่อนเดินก่อน เขาบอกว่าสนามนี้เป็นสนามที่โหด ติดอันดับสิบ ของ เมืองไทย แล้วกูก็มาที่นี่ เห็นด้วยไหม เขา โลสิบสามไปสิบสี่ มันคือเขา เดี๋ยว ถึงตีน เขาแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้น
ประมาณ สองถึงสาม ยอด บวกกับเนินซึมที่แบบ มันซึมมากมัน เราใช้ความเร็วเท่าเดิมครับแต่ความรู้สึกคือเราเริ่มตึงขา เราก็ heart rate เราเริ่มขึ้นแล้วนั่นพอผมหันไปมองโอ้โห เนินซึมครับมันมันซึมซึมยาวเลยอ่ะเออเราวิ่งขึ้นเนินมาอยู่ พอถึงโลประมาณโลสิบสามเลยประมาณโลสิบสามใช่ครับเราจะเจอยอดของเขาที่สูงที่สุด ของของเวสนี้อยู่ช่วงโลสิบสามถึงสิบสี่เนี่ยครับมันเป็นยอดสูงสุดคือผมเดินเลยครับหลังจากนั้นมาก็คือเห็นพี่ pacer หกชั่วโมงเนี่ยเขาก็วิ่ง วิ่งดันเนินขึ้นไป ใช่พี่เขาวิ่งดันเนินขึ้นไปผมก็เลยแบบโอ้โห ไม่ไหวว่ะก็เลยก็เลยเลือกที่จะเอ่อเดินขึ้นเนิน เดินเดินไปเรื่อยๆจนถึงยอดแล้วก็พอลงปุ๊บเราก็ วิ่งพยายามจะจ็อกกิ้งลง downhill ลงไปเลย
เริ่มวิ่งได้แล้วครับ ลงเขา เริ่มแบบเริ่มวิ่งได้แล้ว
จุดเนี้ยครับมัน พูดตามตรงว่ามันกินแรงมันหมดแรงเลย คือคือดูดพลังโดยสิ้นเชิงครับ และตอนนั้นน่ะช่วงเวลาตอนนั้นคือน่าจะใกล้ๆ เกือบเกือบพอหกโมงแล้วเพราะเราสตาร์ทตีสี่เนาะเกือบเกือบจะหกโมงแล้วครับในช่วงกิโลเมตรประมาณสิบห้าเงี้ยครับ ก็แบบ โห แดดมาแล้ว คือหกโมงนี่คือคือท้องฟ้าเป็นสีส้มแล้ว วันนี้ไม่รู้เป็นไรคือ แดดมาเร็วมากพระอาทิตย์มาเร็วมากเราก็พยายามจ็อกเบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าอย่างที่ทุกท่านทราบมาที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับ ไอ้เขาลูกเนี้ย ประมาณโลสิบเนี่ยสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตรงช่วงเนี้ยครับทั้งเขาทั้งดันเนินน่ะมันมันดูดพลังเรา สำหรับใครที่อยากจะมาลงสนามนี้นะผมแนะนำว่าซ้อมเนินหรือว่าเวทขาดีๆดีๆหน่อยเลยดีๆแบบดีๆเลยนะเพราะว่ายังไงคุณเจอดูดพลังในช่วงกมนี้แน่นอนนะครับ
ขาแรงใช้คำว่าขาแรงได้เลยกลับตัวมาแล้วเพราะว่าประมาณโลที่ยี่สิบห้าครับ ห่างจากเราสิบโล <coughs> เขาเร็วกว่าเราประมาณแบบชั่วโมงเนี่ย เขาสองชั่วโมงแล้วแล้วยี่สิบห้าโลเลยด้วย นะ ส่วนเรา เดี๋ยวเคลียร์ ถนนเอียงก่อน ค่อยๆไปตอนถนนเอียงแล้วก็ เดี๋ยวค่อยวิ่งต่อ นี่คือถนนเอียงเห็นไหมนักวิ่งเขาจะไปวิ่งเลนกลางกันหมด สวัสดีคนสวย เท่าไหร่ครับ
สี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมง
ยังไงให้อ้วน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ pacer สี่ชั่วโมง วิ่งไปเมื่อกี้ ไป ตอนนี้ผมเจอ เนิน ถนนเอียง โลสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ก่อนที่จะเข้าไปใน ข้างในอุทยาน โดนน่วมเลย ทั้งทั้งถนนเอียง ทั้งเนิน เราก็พยายามที่จะ สลับเดินขึ้นเนาะไม่ไม่พยายามดัน มาก หลายคนถามว่าถนนเอียงแค่ไหน เราใส่อินเสิร์ต ให้ดูนะ เนี่ยเอียงเท่านี้เลย มาวัน เท่าไหร่ครับ สี่ครึ่งสี่ครึ่งโอ้ลูกค้าเยอะเลย สวัสดีครับพี่ ถึงอุทยาน สิรินาถนะครับ อุทยาน สิรินาถ ไป อันนี้ pacer pacer เท่าไหร่ครับ ห้าชั่วโมงครึ่ง พี่โรดไปไหน พี่โรดไปไหนพี่โรดไปไหน
แต่ครับ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
พอถึงช่วงกลับตัวกิโลเมตรยี่สิบเอ็ดครับตอนนั้นเรามี buffer อยู่ คือเขาจะจบประมาณเจ็ด เจ็ดโมงครึ่งนะครับเอ่อ cut off cut off แรกฮาล์ฟมาราธอนเนาะตอนนั้นผมยังไม่ถึงเจ็ดโมงเลยครับ ยังยังมีเวลาแบบเหลือเฟือมากครึ่งชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามที่จะเอ่อยูเทิร์นแล้ววิ่งกลับ จุดนี้เอ่อจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีน้ำมะพร้าวนะครับ ถ้าใครมาช้าหกโมงครึ่งหกโมงเงี้ยน้ำมะพร้าวหมดแล้วครับ ซึ่งในบิลบอร์ดเขาในในป้ายเขาเขียนไว้แล้วนะว่ามันเป็น limited จำนวนจำกัดอะไรเงี้ยครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจำกัดขนาดไหนนะ นักวิ่งแนวหลังอย่างเราๆเนี่ยก็คงไม่ไม่ได้กินน้ำมะพร้าวด้วยนะแล้วมันก็ไม่มีนะครับ ก็พยายามวิ่งกลับ กลับทางเดิมนะกลับจากสวนสิรินาถวิ่งย้อนกลับมาทางเดิมอุทยานจะเป็นมันเป็นทางที่คนภูเก็ตเขาวิ่งกันอยู่แล้วเส้นนี้เนาะเพื่อจะกลับทางเดิม พอออกมาจากสิรินาถเพื่อจะวิ่งกลับครับตอนนั้นก็โลถึงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็จะยี่สิบห้าแล้ว อาการที่ผมบอกครับมันเริ่มมีการเจ็บ ตรงบริเวณของขาหนีบ ตรงขาเนี่ยเป็นตะคริวก็มีพี่เจ้าหน้าที่เขาทีมเมดนะครับเขาก็ช่วยนวดให้อยู่แล้วล่ะอย่างที่บอกครับคือผมโดน เนินโดนเขาเนี่ยซ้อมซ้ำน่วมใช้คำว่าน่วมได้เลย พอเลี้ยวขวาจากอุทยานสิรินาถนะครับก็กลับทางเดิมเพราะนั้นนะคุณต้องเจอ เนินที่มันโรลลิ่งเหมือนเดิมเนาะ อาการเจ็บเริ่มเรียก เริ่มหาแหละนะอาการเจ็บขาหนีบเอยหรืออะไรต่างๆเอยเริ่มผมก็เริ่มที่จะสลับเดินแล้วครับ มีมีเดินที่จริงมันเดินมาตั้งแต่ช่วงปลายๆของก่อนที่จะจะถึงทางออกของอุทยานสิรินาถนะครับเริ่มที่จะเดินแล้ว ก็เดิน พยายามลากดูว่าเฮ้ยไหวไหมแต่อย่างที่ผมบอกไปช่วงแรกครับ ซ้อมยี่สิบห้ามาผมว่ามันหมดยี่สิบห้าคือหมด แล้ว พอเจอเขากับเนินที่มันดูดพลังครับผมว่าจุดนี้ครับมันทำให้ mileage ในการซ้อมที่มาในครั้งนี้ครับมันหมดเร็วขึ้น มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าผมเดินประมาณหนึ่งโลสองโล บวกกับในช่วงเวลานั้นแดดภูเก็ต สว่างจ้ามากครับ ไม่มีเมฆสักก้อนเดียว แดดแรงมากครับ ดูดพลังจากเขาไม่พอดูดพลังจากเนินไม่พอโดนแดดดูดพลังอีกหนึ่งช็อตครับ ก็เลยลองเดินอีกสักหน่อยหนึ่ง เดินไป สุดท้ายก็ไปอยู่ตรงหน้าอบเขาเรียกไปเป็นอบจหรืออบตเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะคือขอเก้าอี้เขานั่งเลยครับ เราก็แบบฉันยอมแล้ว ฉันไม่เอาแล้วรอรถมันรับกลับดีกว่าครับ เพราะว่าในความคิดผมอ่ะมันจะมีจุด cut off ที่สองเนี่ยไปห่างอีกประมาณสองโลครับสองโลเอง ก็คือผมมี buffer อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งอะครับกับอีกสองโลแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมผมไม่ไม่ไหวแล้วแล้วก็ รู้สึกว่าถ้าถ้าผ่านจุด cut off สองไปเนี่ย จุด cut off อีกจุดหนึ่งผมว่าผมยังไงผมโดนโดน cut แน่ผมนั่งรถดีกว่าก็เลยเลือกที่จะ ดี เอ็น เอฟ ตรงนั้นเลยนะครับกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดตรงป้ายกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดเลย อีกหนึ่ง อีกหนึ่งสาระสำคัญในวันนี้ที่เราเลือก ดี เอ็น เอฟ เนี่ยนอกจากเขา นอกจากเนินซึมหรือนอกจากการซ้อมไม่ถึงของตัวผมเองแล้วคือเรื่องของแดดครับ เราไม่เคยซ้อมแดดเลยถ้าถ้าทุกคนทราบมา เราจะไปวิ่งแบบตีสี่ที่สวนรถไฟอะไรเงี้ยครับซึ่ง ช่วงก่อนหน้านี้คืออากาศที่กรุงเทพเนี่ยมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ แปดโมงยังไม่มีแดดเลยบางทีแปดโมงยังไม่มีแดดเลยแต่ในช่วงสัปดาห์ก่อนที่จะลงสนามเนี่ยโอเคมีแดดหน่อยเราเราก็ไม่เคยซ้อมแดดเลยเหมือนกัน สนาม LagunaPhuketMarathon เป็นสนามที่ระยะมาราธอนสตาร์ตตอนตีสี่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวิ่งถึงสามชั่วโมงปุ๊บคุณมั่นใจได้เลยว่ามันเจ็ดโมงอ่ะคือแดดมาแล้ว แล้วหกโมงครึ่งในวันนี้ครับประมาณผมผมจำนาฬิกาไม่ได้เลยแต่ผมรู้ว่าวิ่งมาประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆเนี่ยคือแดดจ้าแล้วครับ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราไม่เคยซ้อมแดดเราไม่เคยอดทนต่อแสงแดด มันก็เลยทำให้เราแบบ ท้อและทำให้เราแบบ ล้มเลิกได้ง่ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นชนวนอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราเลิกได้ง่ายมากนะครับคือเรื่องของแดด กับอากาศร้อนที่ที่เราไม่เคยซ้อมแบบนั้นเลยนักวิ่งเทรลบางคนอาจจะชอบนะครับนักวิ่ง ร้อยเค บางท่านก็อาจจะชอบนะกับการที่คุณเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ตอนผมมาตอนแรกผมภาวนามากเลยขอให้ฝนตก ผมรู้สึกว่าฝนตกดีกว่าแดดนะสำหรับในมุมผม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนเดือนกุมภาปลายเดือนมกรากุมภานะครับ เราเราเริ่มคุยกับโค้ชที่เขา ลงตารางซ้อมให้ผมเนี่ยเขาบอกกับผมอย่างนี้เลยครับว่า เขาอยากให้ผม ดี เอ็น เอฟ ครั้งนี้เขาอยากให้ผมวิ่งไม่จบครั้งนี้เขาพูดเลย เขาพูดตั้งแต่วันแรกที่ที่เราเริ่มซ้อมวิ่งวันแรกที่เราแบบปูพื้นฐาน endurance วันแรกนะครับเขาบอกเลยครับว่า เขาไม่อยากให้ผมวิ่งจบสนามนี้ เพื่อให้มันเป็นบทเรียน แล้วมันก็เป็นบทเรียนจริงๆครับ บทเรียนนี้มีสาระสำคัญมากๆครับในการที่เราจะไปลงสนาม บางแสนสี่สิบสองในอีกกี่เดือนนะหนึ่งตอนนี้เดือนอะไรเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ย สนามนี้คือบทเรียนให้ผม เพื่อที่เราจะได้มาฝึกตารางซ้อมกันใหม่ เพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเก็บ mileage ให้ให้มากกว่านี้วิ่ง half ให้นิ่งกว่านี้นะมันถึงจะไปมาราธอนได้แล้วมันสนุกครับไม่ใช่สุดท้ายแล้วคือไปมาราธอนแล้วมันก็เจ็บเหมือนเดิม ซึ่งโค้ชก็บอกกับผมไว้ชัดเจนครับว่ามันทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการในการซ้อม ไม่ว่าคุณจะลงไปซ้อมเนี่ยหรือคุณจะลงไปสนามแข่งจริงแล้วคุณ ดี เอ็น เอฟ กลับมาเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการที่เราจะซ้อมให้มันดีขึ้น วันนี้ก็ได้บทเรียนอีกหนึ่งบทเรียนครับว่าหนึ่งคือการ ซ้อมไม่ถึง เราเลยโทษทุกอย่าง ถ้าวันนี้เราซ้อมถึงเหมือนเพื่อนๆนักวิ่งหลายๆคนในงานวันนี้เนาะทุกคนสามารถวิ่งสี่ชั่วโมงได้ทุกคนสามารถวิ่งสามชั่วโมงได้ห้าชั่วโมงได้และจบได้ แต่เราไม่จบนั่นเป็นบทเรียนของเราว่า เราพยายามที่จะเล่าทุกอย่างเนี่ยครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่สุดท้ายปัจจัยสำคัญ มันคือเรื่องของการซ้อมซ้อมไม่ถึงคุณลงมาราธอนก็ต้องซ้อมมาราธอน นั่นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พาให้คุณสำเร็จและทำให้คุณจบเป็น finisher ในทุกสนามครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยวิ่งไงอ้วนทางช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube และช่องทาง TikTok ทั้งหมดใช้ชื่อเขาเดียวกันวิ่งไงอ้วนฝากทุกคนช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ